วันนี้เราจะมาแกะกล่อง รถเข็นนะของแบรนด์ YR นะผมเพิ่งสั่งมาของมาเพิ่งถึง ก็ลองเลยดีกว่า แกะเลยดีกว่าว่า สินค้า มีการชำรุดอะไรไหม จะได้แจ้งทางแอดมินเขาได้นะ ก็ตัวนี้ซื้อมาในราคา 1,990 บาทนะครับผม แบรนด์ YR ไอ้พวกเต็นท์ โต๊ะอะไรผมก็ จะ อุดหนุนเขานะ จะประมาณว่าคอนเซ็ปต์คือ ใช้แบรนด์ของเขา <laughs> มันจะได้เข้าชุดนะเหลืองดำ แบรนด์เหลืองดำ อันนี้แกะกล่องมานะครับผม นี่นะผม Yellow Route ไม่ใช่ไม่รู้อ่านถูกป่ะนะ ยก โอเค บุญไหมสินค้า อันนี้ สายรัดของแถมนะ แจ้งมาของแถม อันนี้ก็ สติกเกอร์ เดี๋ยวสูบขยับกล้องหน่อยนิดนะ เนี่ยผมซื้อมาก็จะเขาจะพับเก็บมาให้อย่างนี้นะ สวยดำเหลือง ลอง ขยาย ล้ออันนี้ อ๋อเป็นตีนตุ๊กแก อันนี้ เป็นผ้าคลุม เนาะ โอเค ผ้าคลุม ไม่ทราบเห็นหรือเปล่าเนาะ ตั้งกล้องไกลๆหน่อย ผ้าคลุมนะเดี๋ยวก็ดึงผ้าคลุมออกได้เลย กล้องตั้งใกล้ไปเนาะไม่เห็นมุมกว้างนะครับอ่ะเดี๋ยวลอง ขยับ ดีกว่า ขยับขยายให้มัน โอเคนะก็สวยดีนะ นี่ดูครับผม น่าใช่เดี๋ยวดูแข็งแรงเดี๋ยว ดูสิ ถูกต้องหรือเปล่ามีตรงไหนอีกไหม อ๋อแล้วเขาก็มีแผ่นรองมาให้กันนะ แผ่นรองอยู่ในถุงคุ้มมันอ่ะ อันนี้ถุงคุ้มแผ่นรองเดี๋ยว เอาแผ่นรองปูก่อน นี่ผมแผ่นรองเมื่อกี้นี้ ปูพื้นลงไป โอเคนะเข้าท่าสวยเลย แล้วก็อันนี้ก็เป็นพวก สายรัดนะ แถมให้ เดี๋ยว โอเคเราลองเดี๋ยวลองมาวัด ขนาดกันเลยดีกว่า ว่าในพื้น มันกว้างยาวเท่าไหร่นะ ขยับกล้องแป๊บนึง พื้นที่ใช้สอยนะ เดี๋ยวก่อนนะ โอเคกว้างก่อน กว้างคร่าวๆก็ประมาณเนี่ยนะ 44-45 เซนเนี่ยนะ ความกว้าง ไอ้ส่วนความยาวก็เดี๋ยวก่อนนะ ความยาวจากท้ายเลยนะ มาถึงนี่ ก็ประมาณเท่าไหร่อ่ะ87 เซน เรามาดูความลึกสิ ความลึกของกระบะ ใส่แผ่นรองไปแล้วก็จะอยู่ที่ประมาณ29นะ29 เซน ก็ นี่นะ สกรีนโลโก้สวยงาม ล้อก็ ขนาดล้อเดี๋ยววัดขนาดล้อให้ดู ขนาดล้อก็ประมาณ3 นิ้วครึ่ง ได้ป่ะประมาณนิ้วครึ่งเนาะ3 เส้นครึ่งประมาณนั้นน่ะเนี่ย ขนาดล้อ ส่วนความสูง ไดมิเตอร์ล้อนะ กลมสูงเท่าไหร่อ่ะ ก็ประมาณ17 เซนครึ่งนะ7 เซนครึ่ง 7 เซนครึ่ง18 เซนอะไรนะ ประมาณนั้น ก็โดยรวมก็โอเคนะ ไม่กองแก๊งนะแน่นๆนะ นี่ก็เป็นหูเกี่ยวนะ โดยรวมก็ โอเคนะแน่นๆนะ ส่วนตัวนี้ก็ ยืดหดได้ ยืดหด แล้วก็ สวิงขึ้นลงได้นะครับผม ต่อตรงนี้สวิงขึ้นลง ประมาณนี้ โอเคครับผมสวยงาม